ดีเลย
พอดี ไม่มีใครรู้หรอกไปหาทั่วเมืองไทยไม่มีหรอกหลวงพ่อพุธก็ไม่มีหรอกแบบนี้นี่รับรองเลย
ไม่ออกด้วย
ถ้าไปเขียนเอาเองเลยคอยดูหนังสือแก ดูมันเป็นแบนออกหรอก ผมไปอ่านเอาไว้ แค่นี้มั้งมีอะไรอีกไหม
มีอะไรไหมลุงจะเล่าอะไรให้ฟังอีกไหมเรื่องหลวงปู่หมดแล้วนะ
มันหมดแล้วมันหมดมันถ้าให้เล่าโอ้ยเล่ามันหมดแล้ว
ไม่มีอะไรนะ นี่ทางไปที่ท่านอยู่กระท่อมใช่ไหมฮะ
ครับครับครับ
ที่ท่านก็เที่ยวไปเที่ยวมากับตรงนี้ใช่ไหมครับ
เดินสายนี่แหละมาก็ต้องพักก่อน มาก็นอนนี่นี่เถียงนี่แหละกระท่อมนี่แหละค่รับ
ที นั่งอยู่นะฮะ
ครับ ที่นั่งนี่แหละมาถึงก็มีอะไรก็อยู่ในผมหมด มีอะไรก็โยนก็ไปที่ตัว มีอะไรก็ แค่นั้นแหละไม่มีอะไรหรอกพูดเอาตรงข้อได้ ไม่เอายาวหรอกถ้ายาวนี่3 วัน 3 คืนเขาสัมภาษณ์ผมไม่หมดหรอก
อยู่มานานนะ
ครับ
ไปมา
จะเอาแบบไหนจะเอาแบบไปกรุงเทพบ่หรือจะเอา ซับน้อยซับน้อยมันอยู่ใน อำเภอปากใช่ไหม ซับน้อยอำเภอปากธงชัย อำเภอปากธง
นี่เราเล่าเรื่องหลังทางเข้าของท่านท่านก็มาพักที่นี่ใช่ไหมพักที่นี่ก็เดินไปเดินมาที่ออกจะออกที่นี่
ครับ เขา ออกไปนี่ก็เป็นกระท่อมแกในนานี่
ท่อมอันแรกใช่ไหมฮะอันแรก
ในทุ่งนา ครับกระท่อมมี 3-4 กระท่อม
ใช่
ครับ ออกจากนี่ไปนอนอยู่นั่นลุกขึ้น ประมาณคืนสองก็กลับ ก็มานี่อีก มาผมอีกชวนผมไปอีก ว่าจะไปไหนหลวงปู่หมูหมาผม หลายตัว ไปตามทางว่าไปตามทาง ทางเมืองไทยมันไม่ใช่10 กิโลเลยพ่อ เป็นหมื่นๆกิโลนี่ผมว่านะ แกก็ไปเถอะหน้า ผมขัดแกไม่ได้ก็ต้องขึ้นรถไป ไปกับท่าน
โอเคนั่นแหละถูกต้องนะ
ไม่มีหรอกใครจะไปกับผมเหมือนกับผมไม่มีหรอกผมไปอดไปอยาก3 วัน 3 คืนผมไม่ได้กินข้าวกับท่านนะ มีก็อดได้หรอกM100หรือโค้กอะไรข้างหน้านี่ไม่ต้องมันกินหรอกโยมแม่งทิ้งหมดเลย โอได้ก็ได้ไม่โอได้ก็ไม่ใช่เป็นคุณศิษย์หลวงปู่หรอก เขาถวายM100น่ะเป็นแพ็คอยู่ในหน้ารถแคปแบบนี้ ไปโยนแม่มันทิ้งหมด ไอ้ศิษย์หิวก็ไม่ให้มึงให้มันกินหรอก อดด้วยกัน นี่บ้านหลวงปู่ ไม่มีใครจะรู้หรอกว่าหลวงปู่ หรืออาจจะมีคนรู้กว่าผมมั้ง แต่ว่าคนนั้น คุยว่าได้ของจากหลวงปู่ได้นวดได้บาลีได้ของขลังนี่ ไม่เชื่อ ไม่มีทาง ไม่มีทางเว้นไว้จะยกเอาแหละ จะยกเอายกพูดเอาเท่านั้นแหละ ว่าหลวงปู่ขลังอย่างนี้อย่างนั้นมีอย่างนี้ไม่มีหรอก แต่มีอยู่แต่ท่านไม่ให้ ท่านไม่ให้ แค่นั้นแหละจบ
งานจบนะ
ครับ